ตั้งหลักก่อน
ครับ
อืม
พักก่อนไหมครับอาจารย์หายใจ <laughs>
ไม่ต้องพัก <laughs> อ่ะ เจอกันช่วงบ่ายเนาะ เดี๋ยวเรามาเรียนต่อจากเมื่อเช้าค่ะ เมื่อเช้านี่ เอ่อ เราคุยเรื่องการอธิบายกาเมสุมิจฉาจารกันเนาะ ได้ฟังกันไปเรื่องตรงนี้
ครับ
หน้าหนึ่งสองแปด ท่านก็ให้เราได้เรียนรู้ต่อในเรื่องของกายะวิญญติสังขาเตกายะดวารีวหุละ พาหุละวุตติโตกายะกัมมังนามะ เราก็จะได้ดูว่าในเรื่องที่ท่านจะให้เราดูได้ต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฆ่าการลักการผิดประเวณีเนี่ย เป็นเรื่องของกายกรรมสามใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ครับผม
กายกรรมสามก็คืออกุศลกรรมบทสามทาง อกุศลกรรมบทสามทางนี่พาไปไหนคะ
อบายภูมิครับ
ไปอบาย
ครับ
เคยไปยังคะ
ยังครับ
<laughs> มาถามอะไรกันเวลานี้
น่าน่าจะเคยไปแต่ไม่รู้
น่าจะเคยเนี่ย อ่าต้องบอกว่าน่าจะเคยนะ
ไม่ไม่รู้ชาติภพไหน ไม่รู้ชาติภพไหน
อดีตเนาะ เออแต่ว่า
เคย
เอ่อ ผู้ที่นะ เอ้ย นี่เราถ้าเราอนุมานเอาเรื่องการสืบสันดาน
ครับ
การสืบสันดานก็คือคำว่าสืบสันดานนี่เป็นคำไทยเนาะ
ครับ
แต่ถ้าคำว่าเสพจนสันตานะคุ้นเคยอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับ
อันเนี้ยเป็นภาษาธรรมะ เสพจนสันตานะ เกิดความคุ้นเคย
สันตา
เคยชิน
สันตานะแปลว่าพาฟัง
สันตานะแปลว่า
สันดาน
สัน <laughs> สันตานะแปลว่าสันดาน การสืบต่อ
เออ
การสืบต่อ สันตานะแปลว่าการสืบต่อ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็สันดานนั่นแหละค่ะนะคะ
ครับ
แหมคุณเอกเนี่ยสันดานดี
ต้องขอบพระคุณมากนะครับ
<laughs> อาจารย์ก็ต้องพูดเอาตัวรอดก่อนสิ <laughs> เออนะ ใครก็ตามที่มีสันตานะที่เสพคุ้นเอาไว้นะคะ ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ คำว่าเสพนี่ก็คือทำให้คุ้นเคย เป็นอาเสวนะปัจจัยจำได้ไหม เป็นอาเสวนะ อาเสวนะแปลว่าบ่อยๆนะ เสพบ่อยๆ นะ เป็นการเสพอะไร เสพเรื่องของการฆ่า การลัก การผิดประเวณีเห็นไหม
เสพเป็นคน
เสพจนคุ้นเลย ถ้าไม่คุ้นไม่เรียกว่าเสพคุ้น ใช่ไหมคะ อ่า ถูกไหม ถูกไหม ถ้าไม่คุ้นไม่เรียกว่าเสพคุ้น
ครับ จะไม่เสพ ใช่ เพราะเสพเป็นเรื่องของชาวนะ
<laughs> เมื่อ เมื่อเสพคุ้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นสันตานะเออ
สันตานะ ใช่ครับ
เพราะๆหน่อยเนาะ
ครับ
มาดูหน้าหนึ่งสองแปดนะ แหม พอจับไมค์แล้วก็พาฮาเลยนะ
ตรงนี้ครับฮาเลยครับ
จับไมค์แล้วพาหาเลย มาฟังกันนะคะ ทั้งคนในนี้คนทางบ้านนะคะ อธิบายบาลีข้อที่หกนะคะ อืม บาลีเหล่านี้นี่เดี๋ยวเกริ่นก่อน มีอยู่หน้าต้นๆของหนังสือนะ
ใช่ครับ
เออ แต่ว่าท่านเอามาอธิบายขยายความนะ
เป็นข้อ
เออเป็นหัวข้อหัวข้อใช่ค่ะ บาลีข้อที่หกท่านบอกว่า กายวิญญติสังขาเป กายดวาเร พาหุลละวุติโต กายกัมมังนามะ
ชื่อว่า
การฆ่าสัตว์หนึ่ง การลักทรัพย์หนึ่ง การประพฤติผิดในกาเมหนึ่ง ทั้งสามอย่างนี้ชื่อว่ากายกรรม เพราะเกิดในกายทวาร คือกายวิญญัตเป็นส่วนมาก จริงไหมคะ จริงไหม
จริง
ฆ่าเนี่ย เอาปากไปฆ่าได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ฆ่าได้
ได้
ได้สิ
ก็เป็นวจีวิญญัตไง
ได้ค่ะ
มันมีกายวิญญัตกับวจีวิญญัต
ไปทำให้เขาเสียใจแค้นใจนึกคิดขึ้นมาก็ฆ่าตัวตายได้
เพราะเขาเปลี่ยนเขาบอกว่าเป็นวิญญัตไงก็
อุ้ย ภูมิใจแต่ละคนนี่รู้ดี รู้ดีจริงๆ
ไม่รู้มาก
แค่แค่นึกแค่ใจ
เฮ้ย
เออ นะ
เออ
เออ เอาปากไปฆ่าก็ได้นะ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสั่งฆ่าเนี่ย
ครับ
มันยังน้อยกว่าทางกายไง
ใช่อ๋อครับ
ถูกไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นทางกายจึงมากกว่า เลยบอกว่ากายวิญญัตมากกว่า
เอ่อ กายวิญญัต อืมครับ
เข้าใจเนาะ
ครับครับครับ
ทางใจก็สั่งฆ่าได้ ถ้าไม่มีความ เอ่อ ในส่วนของความอยากได้ เจตนาเจตสิกกระตุ้นอยู่ข้างในอ่ะ กายวิญญัตวจีวิญญัตไม่เคลื่อนนะ
อืม
ถูกไหม
ครับครับ
การเคลื่อนไหวกายวาจาจะไม่มีเกิดขึ้น ไอ้นั้นฆ่าทางใจได้ไหม
ได้ค่ะ
ฉันจะเอาใจฉันไปฆ่าเธอ
เชื่อ
ได้ไหม
ยาก
ทำเวทมนต์ทำเวทมนต์คาถาอย่างเงี้ยค่ะทีนี้
อุ้ย
อันนี้มาคาถาเลย
ส่ง
อันนี้
ส่งมา
อันนี้มามาแนว
อันนี้อันนี้มาเล่นแร่แปรธาตุคาถา
มาแนวคาถา เออ ใช่ เล่นแร่แปรธาตุ
เล่นแร่แปรธาตุ
คุณพรมาแรงนะเนี่ยนะ
เออ
คาถามาเพียบเลย
สายดำ
นั้นก็แบบอะไรอ่ะ
อะไร
สายดำ
จะบอกว่าอย่างนี้ ใจที่เป็นใจที่สั่งฆ่าเนี่ยมีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใจที่สั่งฆ่ามีอยู่ แล้วถามว่าในหัวใจเนี่ยใครกันแน่ที่สั่งจริงๆ
เจตนา
เจตนา อุ้ยอุ้ย คุณ คุณ คุณรัฐ คุณไม่เห็นหน้าคนตอบถูก ไม่เห็นหน้าคนตอบถูกอะ โอ้โหนะ
ตอบถูกเปี้ยเลย
เขาภูมิใจ
ใช่ไหม
คุณรู้ไหม หน้าภูมิใจออกมานอกหน้าเลยอะนะ
หน้านี่ลอยไปเลยอย่างเงี้ย
นะผู้ที่สั่งฆ่าก็คือตัวเจตนาเจตสิกที่กระตุ้นใช่ไหม
ครับ
กระตุ้นให้ใคร เป็นผู้อยากไปฆ่า กระตุ้นให้ใครฮะ กระตุ้นให้โลภะก่อนอยาก
อ๋อใช่ครับ
และกระตุ้นให้โทสะประทุษร้าย
ต่อยอด
แสดงว่าเจตนาเจตสิกเนี่ยเขาเกิดดับสองระดับ
ครับ
ระดับที่เป็นโลภะช่วงหนึ่ง
ครับ ครับ
อยากได้ แล้วก็จะต้องไปฆ่า แล้วระดับที่อยู่ในโทสะ ถูกไหมฮะ โลภะกับโทสะเกิดอยู่ในจิตดวงเดียวกันไหมคะ
โลภะกับโทสะคนละดวง
คนละดวง
ทำไมต้องคิดนาน
คนละดวง
ไม่น่าคิดนานนะ โลภะกับโทสะเกิดต่างดวงกันใช่ไหมจิตอะ เอ่อสภาวะก็ต่างกันมากเลย
อืม
อย่างหนึ่งเนี่ยเป็นความอยากได้
ครับ
ทะยานออกไปจะเอาให้ได้เลย
ครับ
กอดรัดในอารมณ์นะจะเอามาเชยชมกับตัวเองใกล้ๆเนี่ยฟังเสียงนะใกล้ๆ
อืมนั่นไง ครับ
แต่โทสะนี่ผลักไสไล่ออกไปจากเนื้อจากตัวให้ไกลที่สุดเห็นไหม การผลักไสนี่เรียกว่าประทุษร้ายนะ
อืม
ผลักไสจนกระทั่งว่า ร่างกายของเขาแตกดับ ผลักไสจนกระทั่งว่าเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
อืม
ทำจนกระทั่งว่าเขาอ่ะไม่ต้องมีลมหายใจ
อืม
ในชาตินี้ไม่ต้องเห็นหน้ากันละ
อืม
แม้แต่เผาผีกันก็ไม่ต้องละ
ครับครับครับ
โทสะนะ
อืม
เพราะฉะนั้นโทสะเป็นเรื่องของการฆ่าโดยตรงเลย นะ แล้วก็การฆ่าตรงนี้โทสะเนี่ยเกิดทางกายวิญญัตเป็นส่วนมาก
ใช่ครับ
ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะ
ครับ
อ่า แม้จะพูดอะไรที่หาระเบิด ก็ต้องจับใจความให้ดี
ครับ ใช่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  ครับ
<laughs> คุณรัฐนะ
นานามะ
อ้าว
ชื่อว่านามะโทสะ
เออ การลักเหมือนกันเห็นไหม
ครับ
เวลาจะลักเนี่ยนะ ใจคิดก่อน ถ้าลักออกมาทางกายวิญญัตวจีวิญญัตเนาะ
ครับครับ
สั่งให้ไปลักก็ได้ แต่โดยมาก ต้องสั่งโดยการที่พะงาบพะงาบอะปาก
อืม
ปากเคลื่อนไหว ปากเคลื่อนไหวไปสั่งเขาเนี่ย ถามว่ามันมีวจีกรรมอยู่ในตรงนี้ด้วย
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
มีคำพูดอยู่ด้วย
ฮะ
แต่การเคลื่อนไหวปากอะ การเคลื่อนไหวปากอะ มันเหมือนเป็นกายะนะเป็นการเคลื่อนไหว
ครับ
เคลื่อนไหวกาย แต่มันมีคำพูดออกมา
ครับ
คำพูดที่ออกมาเป็นวจี ใช่ไหมคะ เป็นการเคลื่อนไหววาจา เห็นไหม เราต้องเข้าใจในตรงนี้ก่อนว่า การลักเนี่ยสามารถใช้ผู้อื่นไปลักก็ได้ ไปลักด้วยตัวเองก็ได้ ในขณะที่ยิ่งลักด้วยตัวเองเป็นอสังขาริก
อืม
ชวนตัวเองไปจิตเข้มแข็ง
อืม
กายวิญญัตเคลื่อนไหวได้รวดเร็วถูกไหม
ครับ ครับ
ใครก็ตามที่ไปฆ่าด้วยตัวเองโดยมากจะแบบว่า พรวดพรวดพรวดไปเลย ใครที่พาให้พรวดพรวดไป เจตนาเจตสิก เจตนาเจตสิกก่อนกระตุ้นให้โทสะรีบเดินไปอย่างเร็ว ใช่ไหมคะ รูปที่เกิดจากจิต รูปที่เกิดจากโทสะจิตได้ไหม
ได้
รูปที่เกิดจากโทสะจิตนะ จิตตชรูป รูปที่เกิดจากโทสะจิต เดินไป เป็นกายวิญญัตไม่มีการหยุดไหม บางคนซอยเลยเนาะ
อืม
ไม่ซอย ไม่เดินซอยธรรมดานะ วิ่ง วิ่งไปฆ่าเขา
ช้าไป
โอ้ ซอย <laughs> ซอยช้าไป <laughs> ต้องวิ่ง ไม่ใช่สิ สมมุติว่าเขาอยู่โน่น ต้องวิ่งไป
ช้าไปเอารถเลย
อ๋อเหรอ
ขับรถเลยวูบเดียว
โอ้หยุด อ๋อ
วิ่งไปทำไมเดี๋ยวนี้รถ
วัยรุ่นนะเนี่ย นะ เรามาเจอวัยรุ่นซะแล้วสิเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เออ อาจารย์ว่าบางทีเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าการฆ่ามีหลายแบบเนาะ เอ๊ะ เราเรียนแล้วหรือยัง
เรียนแล้ว
การฆ่านะ
ครับ
ฆ่าด้วยวิธีการต่างๆ มีอะไรมั่งคุณเอก ฮะ เอาอะไรไปฆ่าเขาได้มั่ง
องค์
ฮะ อาวุธในมือ
องค์ประกอบครบองค์ประกอบห้า
อ่า องค์โอเค
ครับ
องค์ประกอบครบ แต่ทีนี้อาวุธมีไหม
อาวุธอาวุธอาวุธมาตั้ง
อาวุธนี่ก็ได้
อาวุธก็ได้
กำปั้นหนึ่งปั้นเป็นอาวุธได้ไหม
เป็นได้
และถ้าโดนตรงที่แบบน็อกลงไปเลยเนี่ยนะ
ก็เรียบร้อย
อันนี้ก็คือกำปั้นคืออาวุธนะ แต่อย่าไปทำกับใครนะคุณพรนะ
อุ้ย
ตอนนี้เขาเสียวเขาเสียว
คุณ คุณพรบอกว่า
ครับ
แค่จะเดินด้วยตัวเองก็แย่แล้วนะ <laughs> จะไปชกต่อยกับใครอีกเนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ
แต่คุณพรเขาวางศาสตราแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ ต้องภูมิใจเขานะ เขาวางศาสตราวุธแล้ว
ไม่ใช่ตอนนี้
ครับ
นั้นการฆ่าจะไม่เกิดกับเขาแล้ว
รักษาศีลแปด
อย่างนี้นะ
รักษาศีลแปดอยู่ตอน
อืม เอา
อ๋อเหรอคะโอ้พยายามสาธุนะ
สาธุ
เห็นไหม
อืม
ฝึกจิต ฝึกจิต ดีแล้ว
ครับ
นะ อนุโมทนา
ครับ
การฆ่า การลัก ลักทรัพย์ก็ไม่ลัก ผิดประเวณีตะกี้พูดไปแล้วเนาะ
ครับ
เออ ผิดประเวณีพูดไปแล้ว ทั้งสามอย่างนี้ชื่อว่ากายกรรมก็คือกรรมทางกาย เกิดทางกายทวารก็คือเกิดทางทวารกาย เรียกว่ากายวิญญัตนะคะ อย่าลืมว่าเน้นคำว่าเป็นส่วนมาก คำว่ากายทวารในที่นี้มุ่งหมายเอากายวิญญัตไม่ใช่กายปสาทะ ตรงนี้เข้าใจไหมคะ
วิญญัต
ไม่ใช่กายประสาท
มุ่งหมายเอาการเคลื่อนไหวกายนะ ไม่ใช่มุ่งหมายเอากายปสาทะทั้งร่าง เข้าใจไหม ปกติกายปสาทะเนี่ยมันเกิดทั้งร่างไหมคะ คุณรัฐ
ใช่
กายปสาทะคุณมีทั้งร่างไหม
ก็ต้องมี
ต้องมี
<laughs> หัวหน้าบอกก็ต้องมีสิ
ต้องมี
ก็มีก็พิการนะ
ต้องต้องครบสิ
มี
ครบสิ
ไม่ครบก็พิการ
เออ
มีทั่ว ทุกเส้นประสาท
เออ คุณต้องมีทั้งร่างนะ
ถ้าไม่มี
เพราะเนื้อคุณบางส่วนมันไม่ได้ตาย
ถ้าไม่มีก็บกพร่องนะ
ไม่ได้บกพร่องเลย กายส่วนนั้นไม่ได้แบบ เออ กดทับซะที่ไหนใช่ไหม เนื้อตรงนั้นไม่ได้ตายนี่ เพราะฉะนั้นกายประสาทะมีทั่วร่าง อันนี้กายทวารเนี่ยท่านมุ่งหมายกายวิญญัตก็คือการเคลื่อนไหวทางกายนะคะ ไม่ใช่การเคลื่อนไหวกายประสาทนะ ฉะนั้นพระอนุรุทธาจารย์จึงแสดงให้เป็นพิเศษโดยวิเศษณบทว่ากายวิญญติสังขาเต มีพระบาลีรับรองนะคะ อธิบายว่าการเคลื่อนไหวต่างๆด้วยเท้าหรือมือเป็นต้นเหล่านี้ เป็นจิตตชรูปกลาป ที่มีวายโยธาตุเป็นประธาน ดูให้ดีนะ สังเกตด้วยแล้วก็คิดตามด้วยนะคะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง การเคลื่อนไหวต่างๆด้วยมือหรือเท้าเป็นต้น เป็นจิตตชรูปกลาปที่มีวายโยธาตุเป็นประธาน เกิดขึ้นติดต่อกันเป็นจำนวนมาก วายโยธาตุที่อยู่ในจิตตชรูปกลาปเหล่านี้แหละ ทำให้จิตตชรูปกลาปที่เกิดพร้อมกันกับตนนั้นมั่นคง ไม่ให้โอนเอ็นไปมาได้ เหมือนเมื่อเวลาในเวลานอนหลับ และทำให้เคลื่อนไหวไปตามความประสงค์ของจิตได้ ความมั่นคงของรูปกลาปนี้ได้ชื่อว่าสันถัมพนะ คะ สันถัมพนะ เอ่อหน้าหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ย่อหน้าตรงกลางคำว่าอธิบาย
บรรทัดที่เจ็ดจากสุดท้ายขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า บรรทัดที่ห้าค่ะ บรรทัดที่ห้า สันถัมพนะ เป็นพระบาลีเห็นไหมฮะ คุณพร
หาไม่เจอเลย
ย่อหน้าตรงกลาง
มัน
หน้าหนึ่งสองแปด ย่อหน้าตรงกลางที่คุณเห็นว่าอธิบายว่า เห็นไหมฮะ
ถ้าอยู่
หัวข้อ หัวข้อที่บอกอธิบายว่า
อยู่ อยู่ข้างล่างครับ นับขึ้นมาเจ็ดบรรทัดครับ
อ๋อ อ๋ออธิบายว่าการเคลื่อนไหวต่าง
ตอนที่ยังไม่ได้ลุกทำไมยังไม่เจอ
จ้า
<laughs> ลุกแล้วมาเจอนี่คืออะไร
ๆ
อ๋อ กลัวอาหารไม่ย่อยต้องให้อาจารย์ลุก เออ
อ๋อ กลัวอาจารย์ท้องอืด
ใช่ท้องอืด
<laughs> คุณพร ไปดู <laughs> บรรทัดที่ห้า บรรทัดที่ห้า เอ๊ะ ไม่ได้เมาอะไรนะที่หัวเราะเนี่ย
นะ
บอกไว้ก่อนนะ
ครับ
เออ
ไม่ได้เมา
เออ ไม่ได้เมาอะไรนะ พูดแล้วหัวเราะนี่ไม่ได้เมาอะไร
อารมณ์ดี เออ
<laughs> สมณศาสนาก็ตังเกิดนะ <laughs> เอา เอาตรงนี้ก่อนว่าตั้งแต่การเคลื่อนไหวต่างๆด้วยเท้าหรือมือเป็นต้นเนี่ย เป็นจิตตชรูปกลาปที่มีวายโยธาตุเป็นประธาน เอาประโยคนี้ก่อนเข้าใจไหม วายโยธาที่เป็นประธานเนี่ย
กระดาษ เป็นชั้นเล็ก
จิตตชรูปกราช
ไม่เข้าใจ
กลุ่มของรูป
วาโยธาธาตุ
กลุ่มของรูป
ครับ
วาโย
ที่เกิดจากจิต
มีลม
ครับ
กลุ่มของรูปที่เกิดจากจิต นะ กลุ่มของรูปเนี่ยปกติจะต้องมีอวินิโพครูปแปดเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
เออ นั่นแหละ จิตตชรูปรูปที่เกิดจากจิตเนี่ยมันมีหลายแบบนะ มันมีจิตตชรูปสามัญก็มีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีจิตที่เกิดจากการเคลื่อนไหว
จากการเคลื่อนไหว
อย่างอิริยาบถใหญ่ใช่ไหม
ครับ
อิริยาบถย่อยพวกนั้นอ่ะนะ
ค่ะ
มีหลายอย่างเลยเดี๋ยวสักครู่นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์เอาหลักฐานมาให้นะ
โอเคครับ ได้ครับ ได้ครับ
เออ หลักฐานนี่มันมีองค์ธรรมนะ
อยู่ชั้นชั้นจุลตี
ใช่ อยู่ในปริเฉทที่ที่หนึ่ง
การเคลื่อนไหวต่างๆ
นะปริเฉทที่หนึ่ง เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย อืม มันจะมีรูปที่เรียกว่าอวินิโพครูปแปด มีมหาภูตรูปสี่ใช่ไหม
ครับครับ
รูปา คันธารสา โอชา ใช่ไหม
ครับ
มหารูป
เอ่ออันนี้คืออวินิโพครูปแปดนี่ต้องต้องตั้งหลักไว้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วการเคลื่อนไหวมันก็ต้องมีกายวิญญัตบวกเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ เข้าใจ
เออ นั่นแหละ มันมีกายวิญญัตบวกเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ย เรามาดูซิว่า